วันนี้ที่โรงเรียนบ้านนาดีจังหวัดอุดรธานี นายพลากร สุวรรณรัฐ องคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมด้วยนายแพทย์โสภณ เมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ติดตามความก้าวหน้าโครงการสุขภาวะดีทำดีเพื่อน้อง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ที่น้อมนำพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชออกนอกรั้วโรงพยาบาล เพื่อนำความรู้ความสามารถด้านสาธารณสุข ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมและประชาชน เริ่มดำเนินงานเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ที่หมู่บ้านนาดี ตำบลนาคำ ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลชุมชน และโรงเรียนยังต้องได้รับการพัฒนาและการดูแลทางด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง โดยมีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และคนในชุมชน ร่วมกันจัดสร้างอาคารเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมสุขภาพของชุมชน เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมออกกำลังกาย และกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพ โดยโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน 8 ฐาน อาทิ ฐานจัดการขยะ ฐานตรวจคัดกรองสายตา ซึ่งพบว่าปกติทุกคน ฐานช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือ CPR ฐานปฐมพยาบาลเบื้องต้น และป้องกันโรคมือเท้าปาก จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง พร้อมพูดคุยให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ที่ผ่านมาโรงพยาบาลจัดกิจกรรมเชิงรุก ออกคัดกรองโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงให้กับคนในชุมชนที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป จำนวน 235 คน พบกลุ่มผู้ป่วย 40 คน ได้ใช้กิจกรรมปรับพฤติกรรมอย่างเข้มงวด ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โรงพยาบาลยังมีแผนส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย มีสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางด้านสุขภาพให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืน